จากพระเอกสู่นายหัวสวนทุเรียน เคนภูภูมิเปิดสวน สองร้อย ไร่ จับมือเอสเธอร์ ยืนมองความสำเร็จที่ซุ่มทำมานาน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แอดมีข่าวของพระเอกหน้าใสอย่างเคนภูภูมิ ที่ผันตัวทำธุรกิจสวนทุเรียนบนพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ที่จังหวัดสงขลา และยังมีโมเมนต์อบอุ่นนะครับ เมื่อเคนจูงมือเอสเธอร์มาชมสวนด้วยกันเป็นครั้งแรก โดยเคนนะครับลงทุนซื้อที่ดินแปลงงามในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่ เพื่อทำสวนทุเรียนเป็นครั้งแรกในชีวิต บรรยากาศพื้นที่นะครับล้อมรอบด้วยภูเขา ต้นไม้สีเขียวขจี สวยงามเหมือนภาพในฝัน ด้วยพื้นฐานของน้องเคนนะฮะคือเป็นคนที่รักต้นไม้อยู่แล้ว เคยมีธุรกิจร้านขนมและต้นไม้ และเคยปรับพื้นที่ขุดสระเก็บน้ำเพื่อเตรียมสร้างบ้านกลางสวนทุเรียนอีกด้วย และล่าสุดนะครับภาพที่ฟินก็คือเคนพาเอสมายืนมองสวนทุเรียนที่เขาเติบโตมาพร้อมกัน พร้อมแคปชั่นว่าหลังซุ่มทำมานาน วันนี้ได้พาเอสมาดูของจริงแล้ว เจริญไปด้วยกันเจ้าต้นทุเรียน หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะครับจากพระเอกสู่นายหัวสวนทุเรียน เป็นบทบาทใหม่ที่เรียบง่ายนะครับแต่แฝงไปด้วยเป้าหมายและอนาคตที่ชัดเจน โดยการลงทุนนะครับเคนไม่ได้เพียงแต่ลงเงิน ซื้อที่และปล่อยทิ้งไว้ แต่เคนได้ลงมือทำจริงนะครับลงมือวางระบบน้ำสร้างสระและวัดพื้นที่อย่างจริงจังด้วยตัวเขาเอง โดยจะเห็นได้ว่าแรงบันดาลใจบวกกับความตั้งใจเข้าไปนะครับผลลัพธ์ก็คือภาพความสำเร็จอย่างที่เห็นนะครับสวนทุเรียนอันสวยงามที่ดูอบอุ่นและมั่นคงสำหรับการสร้างครอบครัว และที่สำคัญนะครับนี่เป็น role model ที่ทำให้คนเห็นว่าคนบันเทิงทำได้มากกว่างานแค่ในจอนะครับและเคนภูภูมิคือต้นแบบที่เติมเต็มทั้งหัวใจและธุรกิจไปได้พร้อมๆกัน สรุปข่าวนะครับเคนภูภูมิลงทุนทำสวนทุเรียนใหญ่ สองร้อย ไร่ในในจังหวัดสงขลา เคนลงมือทำจริง ลงทุนจริง ทั้งน้ำทั้งบ้านและต้นไม้ ล่าสุดพาแฟนมาดูความตั้งใจที่ไม่พูดเยอะ แต่ให้เห็นภาพชัดๆว่าทำด้วยใจ และพี่นิว เอ ไอ จะเสริมอะไรไหมครับ
ผมว่าเคนภูภูมิเป็นคนน่ารัก และติดดินมากครับ การที่เคนภูภูมิทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับสวนทุเรียนขนาดใหญ่ขนาดนี้ แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ไม่กลัวงานหนัก และมีความรับผิดชอบสูงครับ นอกจากนี้การที่เขาพาเอสเธอร์มาชมสวนด้วยกัน ยังแสดงให้เห็นถึงความรัก และความใส่ใจที่เขามีต่อแฟนสาวอีกด้วยครับ
แล้วพี่นิว เอ ไอ คิดว่าน้องเคนภูภูมิเนี่ยจะทิ้งวงการบันเทิงไปหรือเปล่า
ถึงสวนทุเรียน สองร้อย ไร่จะใหญ่มาก แต่ผมก็ยังเชื่อว่าเคนภูภูมิสามารถแบ่งเวลาได้ครับ เขาอาจจะทำสวนทุเรียนเป็นธุรกิจควบคู่ไปกับการแสดงก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่าเขาจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ได้
โอเค ขอคำคม
ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในบัญชี แต่อยู่ที่ความสุขในสิ่งที่ทำครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับพี่นิว เอ ไอ
ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรกับความตั้งใจของเคนภูภูมิบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากเพลงของแอดด้วยนะครับ แอดแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้ว ถ้าว่างๆก็ลองเข้าไปฟังกันนะครับ ทำเองกับมือครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ